ครับนี่โกโก้เมยา 2018 นะครับ หลังจากหมักและตากเรียบร้อยนะครับ เม็ดสวยๆใหญ่ๆนะครับนี่ครับ เม็ดสวยๆใหญ่ๆครับ ใครสนใจรับเม็ดโกโก้ทักมาได้นะครับผม ตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก200-300 กิโลนะครับ เม็ดแห้ง เม็ดสวยๆนะครับ นี่ ผู้จัดการเราทำการหมักและตากเองเลยนะครับนี่ฮะนี่ครับ เตรียมพร้อมส่งนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับโกโก้เมยา 2018 นะครับผม โกโก้สายพันธุ์ลูกผสมชุมพรนะครับ รอบนี้ มีประมาณ 200 กิโลนะครับ แล้ววันนี้ไปเก็บมาเพิ่มทำการหมัก อีก 555 กิโลนะครับพรุ่งนี้เราจะทำการผ่าหมักและก็ตากต่อไปนะครับ สวัสดีครับ